เรื่องเล่าหลังใหม่หลังไมค์บันเทิงขอเสนอเฒ่าโหดพันนรกภาคห้าตอนที่สี่ หมอตาลอุทานแต่หลังจากนั้นเฒ่าตุ้มก็ถือวิสาสะเอื้อมมือไปกดหัวของเธอให้หมอบติดกับพวงมาลัยรถพร้อมๆกับเสียงประทุของหัวกระสุนดังไล่หลังหูดับตับไหม้ ความเป็นความตายห่างกันเพียงเสี้ยววิหรืออีกนัยหนึ่งก็คือถ้าตัดสินใจช้ากว่านี้เพียงนิดเดียวมีโอกาสกลับบ้านเก่า เสียงของหญิงสาวกรีดร้องออกมาอย่างตื่นตระหนกคงไม่คิดไม่ฝันว่าจะมาเจอเข้ากับสถานการณ์แบบนี้ ขับไปเรื่อยๆอย่ารน น้ำเสียงของเฒ่าตุ้มไม่ได้แสดงอาการตื่นเต้นใดๆคล้ายกับเป็นเรื่องปกติที่แกเจอมาเป็นประจำ กระสุนปืนทะลวงเข้ามาในรถไม่รู้กี่นัดต่อกี่นัด เราตายแน่ลุง หญิงสาวยังร้องแต่ดูเหมือนว่าจะสามารถควบคุมสติได้ค่อนข้างเร็วไม่อย่างนั้นรถเก๋งคงเสียหลักหล่นวูบข้างทางไปเรียบร้อยแล้วระหว่างนั้น มันคงกดคันเร่งพารถทะยานเข้ามาชนท้ายรถพร้อมๆกับกดไกรีดกระสุนออกจากลำกล้องที่ยิบกว่าเดิมมันเร่งเครื่องเข้ามาเบียดตีคู่ หักลงข้างทางได้ไหม อะไรนะลุงเอารถลงข้างทางเลยขึ้นไปแบบนี้ตายแน่ เอางั้นนะคะ ความระห่ำของเฒ่าตุ้มไม่ได้น้อยหน้าใครแต่ไม่ใช่ว่าระห่ำโดยปราศจากสติหรอก แกมันสายพันนรกอยู่แล้วดังนั้นวิธีแก้ปัญหาของแกบางครั้งก็คาดไม่ถึงเหมือนกันคุณหมอสาวได้เชื้อระห่ำมาจากเฒ่าตุ้มไม่ถามอะไรอีกเมื่อแกบอกให้ทำก็ทำตามเสียงล้อรถบดกับพื้นถนนก่อนจะเบี่ยงออกนอกเส้นทางรถทะยานข้ามบาดวิถีแล้วหล่นลงไปกระแทกกับพื้นถุงลมนิรภัยด้านหน้าทำงานทันทีหลังจากนั้นทุกอย่างก็เงียบสงบลง รถคันที่ไล่เบียดถอยหลังกลับมาแล้วจอดกึกพวกมันออกจากรถพร้อมกับอาวุธปืนเต็มอัตราศึกโอกาสรอดของคนในรถที่จอดนิ่งสนิทอยู่นั้นแทบจะเป็นศูนย์เมื่อพวกมันก้าวเข้ามาใกล้ ลากมันออกมา คนสั่งการก็คือไอ้บุญเส้นลูกชายคนโตของบุญสุดมาเฟียเขมรนั่นเองอีกสองคนก็คือไอ้ปานกับไอ้วุฒิเวลานี้พวกมันดูฮึกเหิมอย่างที่สุดเพราะมีทั้งอาวุธและกระสุนเต็มอัตราศึกเหลือเพียงนิดเดียวถ้าได้เห็นศพของเฒ่าตุ้มก็ถือว่าทำงานเรียบร้อยหลังจากนั้นจะได้รับเงินตั้งตัวอีกก้อนหนึ่งไอ้ปานกับไอ้วุฒิรีบเข้าไปดู พี่พี่มาดูเอง อะไรวะ ไอ้บุญเส้นก้าวเข้าใกล้พบเพียงแค่ร่างของหญิงสาวเธอเพิ่งปืนไม่ได้เป็นอะไรมากเพราะถุงลมนิรภัยสามารถปกป้องชีวิตของเธอเอาไว้ได้อย่างดีแต่ที่เหลือเชื่อก็คือไม่มีร่างของเฒ่าตุ้มอยู่ในรถ บรรลัยล่ะไอ้บุญเส้นหลุดปากอุทานไม่ทันจะขาดคำดีด้วยซ้ำก็ได้ยินเสียงปืนถูกจ่อยิงในระยะประชิด ไอ้ปานกับไอ้วุฒิสะดุ้งเฮือกแล้วทรุดลงไปคุกเข่ากับพื้นความหวังความฝันของพวกมันปลิดปลิวออกจากร่างไปพร้อมกับวิญญาณโฉดไอ้บุญเส้นหันกลับกะว่าเร็วที่สุดแล้วแต่ ปืนของมันยิงไม่ออกเพราะเฒ่าตุ้มคว้าเอาไว้ในมือหนาใหญ่โตแข็งแรงของเฒ่าตุ้มทำให้ไอ้บุญเส้นเริ่มรู้แล้วล่ะว่าชะตาของมันกำลังจะขาดมันไม่มีอะไรเทียบกับเฒ่าตุ้มได้เลยทั้งทั้งที่อายุน้อยกว่าเป็นระดับรุ่นลูกเท่านั้นแต่ศักยภาพร่างกายเทียบกับเฒ่าตุ้มไม่ได้จริงๆในใจของมันมีแต่ความแค้น มีคนช่วยเองออกจากคุกหรือวะ เรื่องของกู กูมาเพื่อฆ่ามึงไอ้แก่ไอ้บุญเส้นยังปากดี เฒ่าตุ้มกระแทกหน้าเข้าไปทีหนึ่งมือข้างที่พยายามกำด้ามปืนของไอ้บุญเส้นก็หมดแรงที่จะกำเอาไว้อีกอย่างมันคือมือข้างถนัดของมันที่ถูกเฒ่าตุ้มทำร้ายตั้งแต่ตอนอยู่ในคุกบ้านอุเบกขา ฝีมือยังห่างชั้นกับข้าอีกเยอะ ไอ้บุญเส้นหน้าหงายไปอีกครั้งเมื่อหลุดจากปืนไปเรียบร้อยเฒ่าตุ้มปลดกระสุนออกร่วงลงพื้นแล้วปรีเข้าไปหาไอ้บุญเส้นยังเหลืออีกกระบอกเป็นปืนพกสำรองมันทำได้ค่อนข้างดีแต่ก็ยังช้ากว่าเฒ่าตุ้มที่ถึงตัวก่อนที่มันจะทันได้เหนี่ยวไกร่างของไอ้บุญเส้นหมุนคว้างเฒ่าตุ้มไม่เหลือคำว่าปราณีปรีเข้าไปซ้ำ จังหวะทิ้งหมัดของเฒ่าตุ้มยังคงความหนักแน่นและแม่นยำน้ำหนักของหมัดเฒ่าตุ้มในครั้งนี้แม้แต่ไอ้บุญเส้นเองก็ไม่ทันได้คิดด้วยซ้ำใบหน้าของมันยุบเข้าไปพอล้มลงกระแทกพื้นก็ถึงกับดิ้นพลาดลักษณะเหมือนปลาช่อนถูกทุบหัวก่อนจะค่อยๆแน่นิ่งไปในที่สุดเฒ่าตุ้มถอนใจระหว่างนั้นก็รีบหันกลับไปทางเสียงเรียก ลุงคะช่วยหนูออกไปหน่อย เฒ่าตุ้มจึงผละจากศพของไอ้บุญเส้นวิธีการที่แกช่วยหญิงสาวออกจากรถก็คือแกยกรถที่พลิกคว่ำให้กลับขึ้นไปตั้งลำตามปกติดูเหมือนง่าย โอ้โห ลุงนี่ลุงตุ้มหรือแรมโบ้ ไม่รู้สิแค่รู้สึกว่าแรงเหลือเฟือเฒ่าตุ้มตอบเอ็งเป็นยังไงบ้าง ไม่เป็นไรมากหรอกค่ะลุงถุงลมนิรภัยช่วยเอาไว้ เฒ่าตุ้มกับหมอตาลต้องเปลี่ยนไปใช้รถของพวกมันที่ยังจอดอยู่บนถนนแทนแค่เข้าไปภายในห้องโดยสารเท่านั้นก็พบกับคลังกระสุนที่เหลืออยู่ ให้ตายเถอะพวกมันไปเอามาจากไหนกันเฒ่าตุ้มอุทาน มันมีคนให้การสนับสนุนอยู่แล้วล่ะลุงก็เหมือนลุงนี่ไง หมอตาลขึ้นไปประจำตำแหน่งคนขับก่อนจะสตาร์ทรถออกไป มีคนต้องการให้ข้าไปจัดการบิ๊กบอสคุกบ้านอุเบกขา จริงหรือคะลุง ถึงข้ายังไม่รับปากว่าจะทำหรือเปล่าแต่มันขู่เอาไว้ ขู่ว่า ถ้าข้าไม่ทำมันจะจัดการกับเอง อะไรนะคะ มันบอกอย่างนั้น อยู่ที่ลุงตัดสินใจเองแล้วว่าจะทำหรือไม่บิ๊กบอสก็ไม่ใช่คนเลวร้ายอะไรนะคะแต่ที่กำลังจะถูกสั่งเก็บอาจจะมาจาก เอ็งคิดว่าสาเหตุมาจากอะไรเท่าตุ้มถาม เขาอาจจะคุมยากเหมือนลุงนั่นแหละ ถ้างั้นก็เป็นฝีมือของหน่วยงานความมั่นคงพิเศษข้าจะตามไปถลกหนังหัวไอ้ผอ.นั่นผอ.ก็แค่หุ่นเชิดค่ะจริงๆไม่ได้มีอำนาจอะไรหรอก ข้าเริ่มรู้สึกว่าหน่วยงานความมั่นคงพิเศษคุกเอกชนบ้านอุเบกขารวมทั้งหน่วยตรวจการคุกเอกชนจริงๆ ถ้าตุ้มพูดยังไม่ทันจบดีด้วยซ้ำหมอสาวก็เป็นฝ่ายพูดต่อให้จบ แค่หุ่นเชิด เอ็งก็คิดแบบนั้นหรือวะ ค่ะ รวมทั้งเอ็งด้วยหรือเปล่า อาจจะใช่ก็ได้ค่ะลุงก็เหมือนกัน ข้าไม่เคยคิดอยากจะเป็นหุ่นเชิดของใคร ลุงคิดว่าหนูอยากเป็นหรือคะแต่มันเกิดขึ้นไปแล้ว เรื่องที่เกิดขึ้นไปแล้วข้าไม่สนใจข้ากำลังสนใจว่าข้าจะหลุดไปจากวงจรแบบนี้ได้ยังไง ต้องหาตัวการจริงๆให้เจอค่ะเขาคนนั้นก็คือนายทุนใหญ่ที่มีส่วนก่อให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมา จะหาคนคนนั้นเจอหรือเปล่าวะ เจอค่ะแต่จะต้องใช้เวลา พูดมาถึงตรงนี้หมอตาลเลี้ยวรถแล้วกดคันเร่งทวีความเร็วเพื่อต้องการให้ถึงจุดหมายปลายทางโดยเร็ว ที่บ้านคุณพ่อบุญมีรถกระบะใหม่เอี่ยมคันหนึ่งแล่นเข้ามาจอดสักพักคุณพ่อบุญมีก็เดินออกมาเปิดประตูเพื่อรถแล่นเข้ามาในบ้านชายหนุ่มคนหนึ่งก้าวออกมาจากรถ ขอโทษด้วยนะครับคุณพ่อที่ต้องมาพบด้วยตัวเอง มีเรื่องเร่งด่วนกว่าครั้งก่อนหรือครับ ถูกต้องครับแต่ผมเชื่อว่าคุณพ่อกำลังสนุกกับภารกิจใหม่ๆในชีวิต ใช่เหมือนการได้ปลดปล่อยตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง ในคราบของนักบุญ จะเรียกว่าอย่างนั้นก็ได้ คุณพ่อเรืออดีตคุณพ่อบุญมีพยักหน้ายิ้มยิ้ม เชิญข้างในก่อนครับ น่าอยู่นะครับเนี่ย ชายหนุ่มสังเกตรอบๆบ้านของคุณพ่อบุญมีลักษณะเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวรอบๆโล่งสะอาดร่มรื่นจากสวนไม้ดอกไม้ประดับรวมถึงไม้แคระอันเป็นงานอดิเรกที่คุณพ่อบุญมีชอบทำข้างในบ้านนั้นก็ดูสะอาดสะอ้านบ่งบอกถึงลักษณะนิสัยส่วนตัวของคุณพ่อบุญมีว่าเป็นคนรักสะอาดผนังมีรูปในอดีตช่วงที่ดำรงตำแหน่งสูงสุดในหน่วยงานอนุศาสนาจารย์มีรูปของพระสงฆ์ที่คุณพ่อให้ความนับถือแต่ไม่มีรูปของครอบครัวเพราะคุณพ่อบุญมีโสดอาจจะเคยมีครอบครัวมาก่อนแต่ก็นานมาแล้วสถานะปัจจุบันเป็นหนุ่มใหญ่โสด เอาล่ะมาเข้าเรื่องกันรถข้างนอกมีเครื่องไม้เครื่องมือใหม่ๆมาให้คุณพ่อเดี๋ยวผมขับรถเก่าของคุณพ่อกลับไปนะครับถือว่าแลกกัน ล้อเล่นนา จริงครับ แต่ผมทำอะไร ตอนแรกคิดจะเก็บคุณหมอคนสวยแต่เอาไว้ก่อนเพราะเธอคือคนในวงในเก็บคนกันเองไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ขอเก็บคนที่ไม่รู้เรื่องดีกว่า ผู้บริสุทธิ์คุณพ่อบุญมีพึมพำ ทำนองนั้น ผมตัวได้ใจ นั่นคือตัวตนที่ถูกปลดปล่อยออกมาไม่ใช่หรือครับ ตามนั้น นี่คือคนที่ผมอยากให้คุณพ่อลงมือต้องหาจังหวะดีๆเพราะไม่งั้นคุณพ่ออาจจะไม่รอดเพราะแฟนของเธอก็คือ คุณพ่อบุญมีมองรูปภาพหญิงสาวที่ถูกยื่นส่งมาให้ดูเขาไม่ได้รู้จักเธอแต่คนข้างๆนั้นต่างหากที่เขารู้จักเป็นอย่างดีมุมปากของคุณพ่อบุญมีคลี่ยิ้มขึ้นผอ.หน่วยงานความมั่นคงพิเศษ ถูกต้องครับ คุณพ่อบุญมีมีสีหน้านิ่งๆก่อนจะย้อนถาม ทำไมถึงเลือกที่จะกำจัดเธอล่ะครับคุณอาจจะไม่ตอบคำถามผมก็ได้แต่ผมก็อยากจะถาม ไม่ได้เกี่ยวกับเธอเลยเธอเป็นแค่ตัวเชื่อมเรื่องผมต้องการให้สถานการณ์มันยุ่งยากกว่าเดิม ชายหนุ่มตอบ ความจริงมันก็เร็วไปหน่อยนะแต่ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมาถึงเร็วขนาดนี้เพราะชุดล่าสุดที่ตั้งใจส่งไปถูกกำจัดเรียบในพริบตาเดียว พวกไหนครับ สามคนจากคุกบ้านอุเบกขาจริงสิจริงเพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆผมจึงต้องสร้างสถานการณ์ใหม่ไงล่ะไม่งั้นจะทำให้พวกนักลงทุนเบื่อถอนตัวไปหมด ทุกสถานการณ์สร้างเงินได้ใช่ไหมครับ ถูกเพราะเงินก็คือเรื่องสำคัญในทุกสถานการณ์ จบจากผู้หญิงคนนี้เรายังไงต่อคุณพ่อบุญมีถาม เดี๋ยวผมบอกเองหน้าที่ของคุณพ่อไม่ต้องใช้สมองอะไรทั้งนั้นแค่ลงมือทำตามคำสั่งผมก็พอ ปลายทางของผมคืออะไรจะได้กลับตำแหน่งเดิมหรือเปล่า ไม่ไม่ไม่ตำแหน่งนั้นเล็กเกินไปสำหรับคุณพ่อมันต้องยิ่งใหญ่กว่านั้นผมสัญญา ศัลยแพทย์สาวพาเฒ่าตุ้มเข้าไปในห้องพักของเธอซึ่งไม่เคยมีผู้ชายคนไหนเคยเข้ามาจกเป็นอดีตแฟนเก่าของเธอจากเกียรติรักษาเกียรติผอ.หน่วยงานความมั่นคงพิเศษแต่มันก็เป็นอดีตอันแสนจะยาวนานมาแล้วความสัมพันธ์ขาดสะบั้นปัจจุบันเขามีผู้หญิงคนใหม่ในขณะที่เธอไม่คิดจะผูกพันกับใครอีกสำหรับผู้หญิงแล้วมันเจ็บปวดเกินไปโดยเฉพาะเวลานี้ทั้งแม่ทั้งสายเลือดของเธอต้องมาสังเวยเพียงเพราะเธอแท้ๆถ้าเธอไม่เห็นกับความรักแรกเธอคงไม่ตัดสินใจเข้าร่วมโครงการลับตามคำแนะนำของเขาหรือจริงๆแล้วเธอไม่ควรเข้าร่วมตั้งแต่ได้ทุนเรียนหมอแล้วล่ะเครือข่ายพวกนี้ไม่ใช่ว่าเพิ่งจะมีมันมีมานานแล้วแทรกซึมเข้าไปในที่ต่างๆทุกอย่างเกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินทั้งสิ้นสำหรับหญิงสาวแรกๆเธอค่อนข้างตรงไปตรงมารักก็คือรักไม่มีเล่ห์เหลี่ยมอื่นๆซุกซ่อนอยู่เบื้องหลังน่าแปลกที่คนตรงไปตรงมาอย่างเธอกลับถูกตอบสนองด้วยเล่ห์เหลี่ยมแบบนี้จักริดไม่ใช่ผู้ชายที่น่าจะฝากชีวิตด้วยตั้งแต่แรกหรอกในหัวของเขาคิดอย่างอื่นตำแหน่งที่ได้มาก็แค่เข้าไปสวามิภักดิ์ให้กับนายทุนซึ่งเอาเข้าจริงๆเขาเองก็อาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ได้ว่าใครคือนายทุนผู้อยู่เบื้องหลังประโยคที่ว่ามนุษย์มีความเป็นอิสระไม่มีใครต้องการอยู่ภายใต้การบงการของใครนักหรอกในความเป็นจริงแล้วไม่ใช่อย่างนั้นมนุษย์พร้อมจะเป็นทาสได้ตลอดเวลาถ้าเงินถึงแต่ในกรณีของเฒ่าตุ้มอาจไม่ใช่อย่างนั้นแกเป็นคนพิเศษเงินซื้อไม่ได้ดูป่าเถื่อนแต่ลึกๆแล้วกลับมีมนุษยธรรมมากที่สุดเห็นได้จากเฒ่าตุ้มแค่กับเป้าหมายที่อ่อนแอเสมอนั่นก็กลายเป็นจุดอ่อนที่ทำให้แกถูกควบคุมได้ นี่คือห้องพักที่ผู้ชายสองคนมีโอกาสได้ขึ้นมาเธอกำลังเตรียมอาหารทำอย่างสุดฝีมือเพื่อให้เฒ่าตุ้มได้มีโอกาสกินเฒ่าตุ้มกำลังอาบน้ำอาบท่าในห้องน้ำเสียงอาบน้ำเงียบไปแล้วอาหารง่ายๆฝีมือของศัลยแพทย์สาวก็พร้อมแล้วเช่นกัน ลุง เงียบเกินไปหญิงสาวตัดสินใจเคาะประตูห้องน้ำมันไม่ได้ล็อกสามารถเปิดเข้าไปข้างในได้ไม่มีร่างของเฒ่าตุ้มมีเพียงแค่ร่องรอยของการอาบน้ำเท่านั้นปรากฏว่าเฒ่าตุ้มจากไปแล้วเฒ่าตุ้มไม่น่าจะไว้วางใจใครง่ายๆแม้กระทั่งเธอเองก็เถอะหญิงสาวถอนใจนึกเสียดายที่ไม่ได้ดูแลเฒ่าตุ้มอย่างที่ตั้งใจเอาไว้ศัลยแพทย์สาวนึกทบทวนคำพูดของเฒ่าตุ้มรายต่อไปอาจจะเป็นเธอจริงๆที่นี่ก็คงไม่ใช่สถานที่ปลอดภัยสำหรับเธออีกต่อไปถึงเวลาต้องรีบไปจากที่นี่ก่อนมัจจุราชจะมาเยือนซึ่งไม่สามารถคาดเดาได้เลยว่าจะมาในรูปแบบไหน ดังเที่ยงคืนไปแล้วรถกระบะใหม่เอี่ยมคันหนึ่งแล่นเข้ามาจอดที่นี่ไม่ใช่จุดจอดรถของที่พักหลายชั้นคนที่จะเข้าไปข้างในก็ไม่สามารถผ่านเข้าไปได้ง่ายๆเนื่องจากมีระบบรักษาความปลอดภัยค่อนข้างดียกเว้นคนข้างในจะเป็นคนพาเข้าไปห้องพักของหมอตาลอยู่ข้างในแต่เธอเดินทางออกไปเมื่อสามสิบนาทีที่ผ่านมาคนในรถกระบะที่จอดสนิทเปิดประตูก้าวออกมามองไกลๆเป็นชายรูปร่างค่อนข้างสูงท้วมแต่ก็ดูแข็งแรงแต่งตัวรัดกุมเขาก้าวไปยังจุดผ่านเพื่อจะเข้าไปภายในพื้นที่รปภ.เข้ามาขวางทางเพื่อจะซักถามตามปกติเขาคนนั้นกระตุกปืนพกออกมาแล้วจ่อยิงในระยะเผาขนรปภ.ล้มลงไปแทบไม่มีโอกาสได้ต่อสู้เขาคนนั้นยกปืนในมือเล็งไปที่กล้องวงจรปิดได้ยินเสียงรีดกระสุนออกจากปลายลำกล้องเบาๆเขาก้าวเข้าไปข้างในเหมือนกับมีเป้าหมายชัดเจนอยู่แล้วแต่สักพักก็ย้อนกลับออกมาเพราะเป้าหมายไม่ได้อยู่ที่ห้องพักเขากลับมาที่รถกระบะ เธอไม่อยู่เหมือนจะรู้ตัวแล้วหนีไปแล้วไปที่เป้าหมายใหม่ถึงเวลาต้องลงมือแล้ว ได้ครับ รถกระบะใหม่เอี่ยมหมุนล้อทะยานไปทันทีเป็นการมุ่งหน้าไปยังจุดหมายปลายทางแบบไม่เสียเวลาด้วยเพราะมีคนชี้เป้าให้อยู่แล้วรถจอดสนิทก่อนจะถึงบ้านเดี่ยวชั้นเดียวหลังหนึ่งเขาคนนั้นเปิดประตูก้าวออกมาครั้งนี้เห็นชัดว่ากระพกอาวุธครบมือมองเห็นได้ชัดเจนเขาก้าวยาวๆไปยังบ้านเดี่ยวหลังดังกล่าวมองผิวเผินจากภายนอกเขาดูเป็นผู้ใหญ่ที่มีความน่านับถือแต่แท้ที่จริงแล้วแววตาของเขาเวลานี้เป็นไปอย่างสิ้นเชิง ถึงเป้าหมายแล้ว เขาพูดสายกับคนสั่งการผ่านหูฟังบลูทูธ เข้าไปจัดการได้เลยถ้าอยู่คนเดียวแฟนของเธอออกไปเมื่อช่วงหัวค่ำ ไม่มีปัญหาแน่นะ ไม่มีหรอกครับ เห็นชัดเจนว่าค่อนข้างมีความชำนาญเพราะใช้เวลาไม่นานนักก็สามารถเข้าไปข้างในได้อย่างง่ายดายทั้งๆที่ประตูรั้วไฟฟ้ารีโมทปิดสนิทแต่ว่าเก่งส่วนตัวก็ไม่ใช่เสียทีเดียวหากไม่มีการชี้เป้าให้รู้ล่วงหน้าบ้านชั้นเดียวโครงสร้างพื้นๆไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเพียงแต่เมื่อสามารถงัดเข้าไปข้างในได้สำเร็จแสงไฟเปิดสว่างโร่ทั่วทั้งบ้านทันทีเพราะคนข้างในรู้ตัวก่อนหญิงสาวที่อยู่ในบ้านก็คือกรองแก้วเป็นสาวของจักริดรักษาเกียรติผอ.หน่วยงานความมั่นคงพิเศษ เธอหนีออกมาทั้งๆที่อยู่ในชุดนอนสีหน้าของหญิงสาวดูซีดเผือดตื่นตระหนกเธอพยายามจะใช้ความเงียบเพื่อหลบออกจากรั้วบ้านแต่สุดท้ายแล้วกลับสะดุดล้มลงได้ยินเสียงอุทานกลายเป็นว่าไม่สามารถหนีออกมาได้อย่างที่คิดร่างสูงใหญ่ค่อนข้างท้วมตามมาจากทางด้านหลังหญิงสาวขาแพลงไปเรียบร้อยพยายามจะลุกขึ้นเขาคนนั้นก็ถึงตัวเสียแล้วหญิงสาวหันไปมองดวงตาของเธอมีน้ำคลอสีหน้าหวาดกลัวสุดขีดปืนปลายลำกล้องติดท่อเก็บเสียงยิงเข้าแสกหน้าของหญิงสาวถ้าเพียงแค่ลั่นไกทุกอย่างในชีวิตของเธอก็เป็นอันปิดฉากเพียงเท่านี้แต่จู่ๆก็มีมือแข็งแรงของใครคนหนึ่งตะปบเอาไว้เร็วเกินกว่าที่จะมีใครคาดคิด กระสุนลั่นออกมาแต่ไม่โดนใครกำปั้นทั้งรุ่นของคนมาใหม่กระหน่ำเข้าหาใบหน้าของคนที่มีปืนในมืออีกสองสามครั้งจนกระทั่งเสียหลักล้มลงไปตอนนี้เองที่ต่างฝ่ายต่างเห็นคนเป็นมือปืนที่มีอาการตกใจแต่คนที่มาคว้าสีหน้าราบเรียบแววตาดูเย็นชาแต่ก็ซ่อนความเจ็บปวดเอาไว้ข้างในต้องย้อนเวลาถอยหลังกลับไปที่ทางเข้าที่พักของหมอตาลเฒ่าตุ้มตัดสินใจทำบางอย่างเลี่ยงออกมาจากห้องของหญิงสาวซุ่มรอด้านนอกจนกระทั่งเธอตามลงมาและขับรถออกไปเฒ่าตุ้มรออีกราวครึ่งชั่วโมงก็พบรถกระบะคันใหม่เอี่ยมแล่นเข้ามาจอดคนที่ไม่น่าเชื่อว่าจะได้เจอที่นี่ก้าวออกมาจากรถคนผู้นั้นก้าวไปที่รปภไม่มีการซักถามแต่เลือกยิงหลังจากนั้นหายขึ้นไปที่ตึกห้องพักใช้เวลาสักพักก็ย้อนกลับออกมาเฒ่าตุ้มรีบไปที่กระบะคันนั้นด้วยความที่เป็นกระบะใหม่เอี่ยมของตกแต่งเพียบรวมทั้งด้านหลังก็มีผ้าใบคลุมเอาไว้อย่างสวยงามเฒ่าตุ้มซ่อนตัวอยู่ที่ด้านท้ายจนกระทั่งรถแล่นต่อไปกระทั่งมาถึงบ้านเดี่ยวหลังนี้คนที่ไม่น่าเชื่อว่าจะได้เจอก็ออกจากรถเพื่อไปทำภารกิจเฒ่าตุ้มออกจากท้ายรถตามไปได้ทันและแล้วกำปั้นของเฒ่าตุ้มก็กระหน่ำเข้าหาใบหน้าของคนที่แกไม่เชื่อว่าจะได้เจอ ปืนหลุดจากมือไปแล้ว ซ้ำเข้าไปอีกหมัดแม้ว่าจะมีการยั้งยั้งเอาไว้แต่อีกฝ่ายก็แทบจะหมดสภาพไปแล้ว ผมไม่คิดว่าจะเป็นคุณพ่อ <laughs> ยังหัวเราะได้อีกเฒ่าตุ้มบดกรามกรอดเค้นเสียงถาม ทำไมเป็นคุณพ่อ ยังมีอะไรที่ลุงตุ้มคาดไม่ถึงอีกเยอะข้าผมเถอะผมทำอะไรผิดพลาดไปเยอะมากไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่าจะทำได้ขนาดนั้น เช่นอะไร น้ำเสียงของเฒ่าตุ้มกระด้างข้าสองแม่ลูก นั่นคือฝีมือของมึงใช่ไหมคุณพ่อ ใช่ครับ ใครสั่งผมไม่รู้ กำปั้นนี้หนักหน่วงกว่าเดิมใบหน้าของคุณพ่อบุญมีแตกยับหลังจากนั้นเฒ่าตุ้มก็คว้าปืนของคุณพ่อบุญมี ตอนแรกเฒ่าตุ้มตั้งใจจะยิงแค่นัดเดียวแต่พอลั่นไกออกไปแล้วมันก็ไม่สามารถระงับอารมณ์เอาไว้ได้ยิงจนกระทั่งกระสุนหมดเฒ่าตุ้มหันไปทางหญิงสาวเจ้าของบ้านแจ้งตำรวจด้วยนะขอบคุณมากค่ะหญิงสาวยกมือไหว้น้ำเสียงตะล่ำละลักแหบพร่าก่อนที่เฒ่าตุ้มจะก้าวจากไปแกยังพูดตรงๆ ทางที่ดีเลิกคบกับไอ้ผอ.หน่วยงานความมั่นคงพิเศษคนนั้นซะถ้ายังอยากจะมีชีวิตอยู่ต่อไป หนูเชื่อลุงค่ะ ดีสภาพข้าเองไม่มีอะไรน่าเชื่อถือหรอกแต่ที่ข้าพูดคือเรื่องจริง แม้เลยเที่ยงคืนมาแล้วบ่อนใหญ่กลางเมืองก็ยังคงคึกคักไม่มีใครรบกวนอยู่แล้วในเมื่อจ่ายทุกเดือนไม่นับรายยิบรายย่อยที่แวะเวียนมาเก็บแต่ที่นี่ก็เหมือนแหล่งพักผ่อนของกลุ่มคนที่มีเงินลุ่มหลงในการพนันทั้งหลายคนไม่มีเงินหรือมีเพียงน้อยนิดไม่สามารถเข้าไปเล่นในบ่อนได้เลยถ้าตุ้มมาปรากฏตัวที่นี่มันไม่ใช่เรื่องยากสำหรับแกหรอกรถกระบะไม่เอี่ยมถูกแกจอดทิ้งเอาไว้แล้วจากการเผาทำลายทิ้งเสียด้วยอารมณ์ที่ยังไม่หายจากการขุ่นมัวหลังอดรนทนรอนับชั่วโมงเฉลิมพันธนาคารบิ๊กบอสแห่งคุกบ้านอุเบกขาเขาก็ก้าวออกมามีกาดร่างใหญ่ขนาบข้างสองคนท่าทางของบิ๊กบอสไม่ได้แตกต่างจากเดิมดูหัวเสียนั่นหมายความว่าเขาคงเสียมากกว่าได้ทั้งสามหยุดชะงักเมื่อเดินมาถึงรถเพราะคนที่ยืนจังก้ารออยู่ก็คือเฒ่าตุ้ม ลุงตุ่ม บิ๊กบอสหลุดปากอุทานออกมาแววตาไม่อาจซ่อนความบาดบั่นเอาไว้ได้การหลบหนีออกไปจากคุกของพวกไอ้บุญเส้นแท้ที่จริงแล้วเขาเองก็มีส่วนไม่อย่างนั้นไม่มีทางทำได้การเห็นเฒ่าตุ้มตรงนี้ก็หมายความว่าไอ้สามตัวนั้นน่าจะกลับบ้านเก่าไปเรียบร้อยแล้วการสองคนเห็นท่าทางของเฒ่าตุ้มก็รู้แล้วล่ะว่าบิ๊กบอสกำลังตกอยู่ในสถานการณ์อันตรายต่างกระตุกปืนพกออกมาเฒ่าตุ้มปรีเข้าไปหามันจะมีใครที่บ้าระห่ำแบบนี้มาก่อนยังคงมีความเฉียบขาดและความเชื่อมั่นว่าจะสามารถจัดการให้จบได้อย่างรวดเร็วแม้ในคนที่เพิ่งกระตุกปืนพกออกมาจากเอวก็ไม่ได้ทำให้การลงมือช้าลงตรงกันข้ามกลับเหมือนเป็นตัวเร่งมากกว่า เฒ่าตุ้มถึงตัวกาดหนึ่งในสองเสียงปืนดังก็จริงแต่กระสุนเจาะเข้าอีกคนที่พยายามจะใช้ปืนกันกระสุนทะลุเข้าลำคอสองมือของกาดผู้เคราะห์ร้ายตะปบเหมือนพยายามจะห้ามเลือดแต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่จะทำได้ง่ายๆสุดท้ายก็ซวนเซล้มลงไปคนที่เฒ่าตุ้มบังคับปืนในมือพยายามฮึดสู้ความเป็นไปได้ติดลบไปเรียบร้อย นัดแรกเจาะเข้าที่หน้าท้อง อีกสองนัดทะลวงตัดขั้วหัวใจก่อนจะล้มลงไปเฒ่าตุ้มยกปืนเล็งเข้าหาร่างของบิ๊กบอส จะฆ่าผมเลยนะลุงตุ้มเพราะผมไม่ได้อะไรเลยนอกจากความสะใจ น้ำเสียงของบิ๊กบอสจริงจังเฒ่าตุ้มลดปืนในมือลง ขอบคุณลุงตุ้ม ผมว่าลุงตุ้มคงรู้แล้วละมั้งว่าผมก็แค่หุ่นเชิดตัวหนึ่งของนายทุนเท่านั้นผมไม่ได้มีอำนาจจริงๆ ขึ้นรถด้วยการเอาศพกาดขึ้นไปด้วย โอเคลุงตุ้ม รถเคลื่อนตัวออกไปโดยคนขับก็คือบิ๊กบอส ทำไมลุงตุ้มมายิงผมซะเลย อยากทำมาก แต่ก็ไม่ทำ เฒ่าตุ้มนิ่งก่อนจะตอบ ความจริงมีคนสั่งให้ผมมาจัดการกับบิ๊กบอส ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกเพราะวันไหนที่ผมเริ่มคุยยากก็อาจจะถูกเปลี่ยนตัวก่อนหน้านี้มีคนของผู้ตรวจการพยายามจะเข้ามาทำหน้าที่บิ๊กบอสแต่ก็อยู่ไม่ได้ถูกให้ออกไปดึงผมขึ้นมาทำหน้าที่เหมือนเดิม บอกผมได้ไหมว่าใครคนมีอำนาจเหนือบิ๊กบอส ผมไม่รู้บิ๊กบอสตอบทันที ผมไม่รู้จริงๆเพราะคนที่ติดต่อสั่งงานมันมีหลายระดับจะเป็นใครก็ได้ที่นึกไม่ถึงผมรู้ว่านั่นเป็นแค่ตัวแทนไม่ใช่ตัวจริงของนายทุน แล้วงานที่สำคัญกำลังทำตอนนี้คืออะไรเฒ่าตุ้มถาม อยู่ในกองไอที เฉลิมพันธนาการตอบทันทีแบบไม่ต้องเสียเวลาคิดเพราะเป็นคำตอบที่เขารับรู้อยู่ก่อนแล้ว ลุงตุ้มจะเชื่อหรือไม่ก็ตามกองนั้นสำคัญที่สุดมันหล่อเลี้ยงระบบเงินมหาศาลอยู่ในกองนั่นแหละผมก็อธิบายไม่ถูกคนที่ทำงานอยู่ในนั้นระดับหัวเลยก็คือดอกเตอร์กำพลคนนี้พยายามจะแฮกข้อมูลต่างๆเพื่อสืบหาประวัติของลุงด้วย เจอไหมรับรองได้ว่าไม่เจอ แต่ที่เจอก็คือข้อมูลที่กำลังถูกทำขึ้นมาจากหน่วยงานความมั่นคงพิเศษ ถูกต้องครับวิชัยเจนวุฒิตายไปตั้งนานแล้วตกลงลุงเป็นใครมาจากไหน อย่าไปสนใจเลยผมเองก็ยังไม่เคยสนใจ ก็ดีเหมือนกันนะลุงเพราะยิ่งไม่มีตัวตนลุงยิ่งน่ากลัว หุบปากเถอะ โอเคลุงว่าแต่จะให้ผมทำยังไงบอกมาแต่ผมไม่เห็นด้วยถ้าลุงคิดจะบุกเข้าไปในคุกแล้วทำลายกองไอทีมันไม่มีประโยชน์หรอก แต่จริงก็อยากจะทำอย่างนั้นเหมือนกันแต่ตอนนี้คงไม่ดีกว่าผมว่ามีเรื่องสำคัญมากกว่านั้น บิ๊กบอสแห่งบ้านคุกอุเบกขาจอดรถกึกตามที่เฒ่าตุ้มต้องการกำลังจะถามเฒ่าตุ้มก็ทุบเข้าที่ต้นคอจนสลบเหมือด เฒ่าตุ้มลากบิ๊กบอสกับศพของกาดอีกสองคนออกจากรถกองรวมกันอยู่ข้างทางก่อนจะชิงรถขับจากไป เช้าวันใหม่เสียงมือถือเบอร์ที่หมอตาลรู้จักดีโทรเข้ามา คุณจักร ปลายสายคือเบอร์ของผอ.หน่วยงานความมั่นคงพิเศษ ผมขอเจอได้ไหมครับมีเรื่องสำคัญ ฟังจากน้ำเสียงของเขาทำให้รู้ว่าปฏิเสธไม่ได้ ค่ะหญิงสาวพับร่างลุกนั่งเดี๋ยวฉันออกไป ขอบคุณมากปลายสายตัดสัญญาณไปแล้วหญิงสาวเช็คข่าวออนไลน์มีข่าวรปภหน้าตึกที่พักของเธอถูกยิงเสียชีวิตเวลาห่างจากตอนที่เธอตัดสินใจออกไปประมาณครึ่งชั่วโมงนั่นไม่ใช่ฝีมือของเฒ่าตุ้มแน่นอนแต่จะเป็นคนที่ต้องการขึ้นไปเก็บเธอหญิงสาวเช็คกล้องวงจรปิดย้อนหลังก็พบจริงๆ แปลกทำไมเลือกใช้นักฆ่าสูงอายุ หมอสาวรีบอาบน้ำแต่งตัวออกจากห้องพักเช่ารายวันเธอไม่มีรถต้องเรียกรถรับจ้างให้พาไปส่งผอ.หน่วยงานความมั่นคงพิเศษอดีตคนพิเศษนั่งรออยู่ก่อนแล้วในร้านกาแฟของปั๊มน้ำมันขนาดใหญ่มีคนของเขาคอยคุ้มครองความปลอดภัยอยู่ทางด้านนอกสองคนแก้วบอกเลิกผมแล้วประโยคแรกที่จักริดเอ่ยกับหญิงสาว ช้าไปไหมคะขอโทษนะคะอดไม่ไหวจริงๆเพราะคุณไม่ใช่คนที่จะฝากชีวิตด้วย เขายิ้มเจือน กาแฟสักแก้วไหมครับดื่มอะไรขมๆน่าจะช่วยได้ ก็ดีเหมือนกันค่ะแววตาของจักริดไม่อาจจะซ่อนความเศร้าไว้ได้แต่สำหรับหมอตาลเรื่องระหว่างเธอกับเขาแต่จบสิ้นไปนานแล้วถ่านไฟเก่าไม่มีทางจะกุโจนกลับมาอีกรอบเธอพอแล้วสำหรับเรื่องความรักและโดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับผู้ชายคนนี้แต่เธอไม่อยากจะโทษเขาฝ่ายเดียวเพราะเรื่องแบบนี้ตบมือข้างเดียวไม่ได้อยู่แล้วแค่เธอต้องจำเอาไว้ว่าไม่ควรจะกลับไปบนเส้นทางเก่าไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม ลุงตุ้มไปแล้วใช่ไหมครับเขาเข้าเรื่อง ใช่ค่ะไปก่อนที่จะมีคนบุกเข้ามาฆ่าฉัน แต่คนนั้นถูกฆ่าไปแล้วเขาคือคุณพ่อบุญมีอนุศาสนาจารย์คุกบ้านอุเบกขา จริงสิครับไม่ผิดแน่ แล้วใครฆ่าคุณพ่อบุญมี คิดว่าเป็นลุงตุ้มฝีมือเฉียบขาดแบบนั้นยังมองไม่ออกว่าเป็นใครแต่ครั้งนี้ถูกยิงพรุนไปหมดเหมือนปลดปล่อยความโกรธ ก็สมควร คนนี้เจอลุงตุ้มไม่กี่ครั้งก็ซึมซับความโหดมาเต็มพิกัด ค่ะยอมรับแต่ลุงตุ้มไม่มีพิษภัยกับคนอ่อนแอแกเป็นคนยังไงก่อนได้รับการรักษาด้วยเทคโนโลยีที่ดีที่สุดหลังจากการรักษาก็เป็นอย่างนั้นจิตใจความคิดก็ยังเหมือนเดิม ผมควรอาย ใช่ค่ะเพราะคุณอันตรายกว่าเยอะเลยเขาไม่ตอบโต้กรณีนี้รีบเปลี่ยนเรื่อง ต้องรีบหาแกให้เจอ เพื่ออะไรคะ ไม่รู้สิจริงๆก็ไม่รู้ว่าจะล่าแกเพื่ออะไรแต่นี่เป็นคำสั่งด่วนอาจจะกลัวว่าแกจะสืบถึงตัวการใหญ่กระมัง ระแวงกันจังเลยนะคะลุงตุ้มก็เหมือนกับนักรบโบราณไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมาก ผมแค่ขอความร่วมมือนี่ซีเรียสแล้วนะโอเคค่ะถ้าเจอฉันจะรีบบอกทันที ขอให้จริงอย่างที่รับปากด้วยนะครับ ฉันเคยพูดไม่จริงตอนไหนบ้าง เปล่าผมหมายถึงเรื่องนี้ ถ้ารับปากก็คือรับปาก งั้นแยกกันมีเรื่องต้องทำอีกเยอะ อย่าลืมไปง้อเธอล่ะหมายถึงคุณกรองแก้ว ไม่ดีกว่าเธอคิดดีแล้วที่ไปจากผมผมก็คงเหมือนลุงตุ้มเข้าไปทุกทีไม่จำเป็นจะผูกพันกับใครดีที่สุดห่างออกไปร้อยกว่ากิโลเมตรระหว่างที่กระบะคันใหม่เอี่ยมกำลังจอดติดไฟแดงอยู่เกิดเหตุการณ์บางอย่างกลางสี่แยกชายฉกรรจ์หน้าเหี้ยมคนหนึ่งวิ่งเข้ามาจากอีกฝั่งเสียงเคาะกระจก เปิดประตูเดี๋ยวนี้ออกมาจากรถเลย จะปล้นกันหรือยังไงกันวะ ไม่เรียกว่าปล้นโว้ยแค่ยืมรถไถหน่อย ขอกันดีๆก็ได้ไม่เห็นต้องขู่เลย ออกมาเดี๋ยวนี้ไม่งั้นยิงหน้าแหก ร่างสูงใหญ่ของชายเฒ่าเปิดประตูออกมาจากรถปล่อยให้คนร้ายขึ้นรถและฝ่าไฟแดงออกไปอย่างรวดเร็วรถแล่นไปพ้นไฟแดงไม่กี่ร้อยเมตรก็มีเสียงชนดังสนั่นหวั่นไหวอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงต่อมาคนของหน่วยงานความมั่นคงพิเศษก็มาถึงพร้อมกับรายงานกลับไปว่าไม่เจอเฒ่าตุ้มพบเพียงซากรถกระบะถูกลากไปจอดทิ้งเอาไว้ที่โรงพัก
เรื่องราวที่เล่ามาทั้งหมด หากมีตรงไหนผิดพลาดประการใด หลังไมค์บันเทิงและทีมงานกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าหากท่านใดที่ชื่นชอบรับฟังเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หลังไมค์บันเทิงและทีมงานด้วยนะครับ คลิปหน้าในวันพรุ่งนี้ เราก็จะนำความสุขมาส่งมอบให้เป็นเช่นเคย สำหรับวันนี้ หลังไมค์บันเทิงและทีมงานขอลาไปก่อน สวัสดีครับ